เนื้อในเหมือนเสาวรสเลยรสชาติหวานหอม
อ๋อนี่ไงมันเป็นสวน
แต่เป็นเสาวรสใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นเสาวรสครับ
ใบก็เหมือนเสาวรสเลย เขาบอกเสาวรสเยอะ
ต้นต้นนี้เพิ่งบานดอกไป
โหสุดยอดอ่ะ ลูกใหญ่มาก พี่ทูน พี่ทูน ดูซิดูซิ ศึกษาดิพี่ทูน
มาอะไรเนี่ยครับใช่เพิ่งบานดอก ดอกเขายังยังออกเป็นนั่นเลย ดอกเขาจะออกคล้ายๆสีชมพู
อะไรนะเอ่อเราตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ
TypRota ครับ
ที่โปรต้า
ทริปโรตา
เป็นสายพันธุ์โรบัสต้า
เป็นโรบัสต้า
รากเขาก็จะเป็นสีชมพู พวกเนี้ยรากเป็นสีชมพูใบเป็นสีม่วง
คือใบนี้คือไม่ใช่
ผลผลล่ะคะ
ผลเป็นสีม่วงครับ
ผลเป็นสีม่วง
ผลก็ม่วงใบก็ม่วงยอด
ผลผลที่ยังไม่สุก
ใช่ผลดิบ
ชมพู
ผลดิบเป็นสีม่วง
แต่ผลช่วงนี้
แล้วผลสุกแก่สีอะไรคะ
มัน สีเลือดหมูครับ
อ๋อ
อืม
สี
แสดง
สีประมาณนี้เนาะ
เข้ม
ว่าสีแทบไม่เปลี่ยนเลย
อันอันนี้เรียกว่าปลูกขำๆ
ขำๆปลูกขำๆนี่ดกขนาดนี้เลยเหรอคะ
เอ่อรอบๆไร่ ปลูกป่าแม่ยางนาก็มี
ไม่ธรรมดา
เนี่ยก็ยัดยัดไม่ได้ดูแลอะไรมันเลย
อืม
ก็ยัด
เนี่ยถ้าถ้าได้
เออแต่ว่า
ยัดไว้
มาจากต้นมันก็จะเชอรี่มันก็จะเข้ม
อากาศจะได้นะพี่จอย อากาศเขาได้นะนี่
บางต้น TypRota
ที่โปรต้า
ชมพูสีม่วง
ก็คือเป็นโรบัสต้า ที่แกอันนั้นขึ้นมา
ด็อกเตอร์เกษตร
ก็จะมีคาติมอร์ต้นหนึ่งที่มาปลูกไว้
โอ้
อ่ะอันนี้อาราบิก้าสายพันธุ์คาติมอร์
คาชิโม
ปาติมอ
ใบสวยต้นสวยแต่ลูกไม่ได้
ลูกไม่ได้นะ
ลูกไม่ผ่าน
อันนี้ก็สะสมไว้
คาชิโม
ใช่
สะสมพันธุ์
อันนี้ผมกำลังตั้งชื่ออยู่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของโรบัสต้า
ทำไมโรบัสต้าต้นนี้ถึงแปลกล่ะคะ
รู้จักกาแฟพิมเมอรี่ไหมครับ กาแฟโทนน่ะ
อืม อ๋อ
อ๋อที่มันเป็นพิมเมอรี่เขา
อ่าพี
ใช่
พูดอยู่
เบอรี่พีเบอรี่
อืม
ตัวนี้แหละ คือตัวนั้นเลย
อ๋อพรีทั้งต้นเลยเหรอ
ทั้งต้นเลย
อ๋อจริงอ่ะ
ใช่ใช่
จริงเนี่ยเนี่ย
โรบัสเป็นโรบัสต้า
เฮ้ยมันเขาได้ราคาดีมากนะ
ใช่ใช่
ก็ดีผมถึงว่าจะตั้งชื่อมันอยู่ เพราะตัวเนี้ยเป็นเป็นงาน
เหรอ
เพิ่งเป็นปีแรก
masterpiece ของเราเลยใช่ไหมนี่
พรีเบอร์
เพิ่งเป็นปีแรก
พรีเบอรี่
พีเบอรี่
พรีเบอรี่
พีเบอรี่
ลูกเขาจะออกมาลูก
อืม
พีที่เหมือนแปลว่า
กลมยาว
อ่าอ่าใช่
nut อะ
โทนโทน
โทนเลยเหมือนกระเทียมโทนอะพี่จอย
ไม่มีคู่
ที่แกพูดว่าจะอันเนี้ยจะเขาจะซื้อแพงกว่าเพื่อน
ที่เราคุยกันมันนะ ใช่ใช่ซื้อแพงราคาดีพีเบอรี่อะ
อันนี้เห็นลูกมาหรือยังคะพี่
เห็นแล้วครับ ก็จะมีต้นต้นแม่มันอยู่ใน
ที่ แต่แปลกที่ว่าปกติเราจะเห็นมันแซมอยู่กับกับ
ในสวน
กับอ่า กับช่อต่างๆไง ก็คืออาจจะมีไม่กี่ไม่กี่ ไม่กี่เม็ดที่เป็น
เนี่ย
แต่เขา
แปลงนี้แหละที่เอาเด็กๆมาปลูกเด็กๆโรงเรียนยุงทอง
อืม อืมแต่เขาการันตีว่ามันเป็นทั้งต้นนะเมื่อกี้พีเบอรี่พีเบอรี่ทั้งต้น หายาก
นี่ไง เริ่มต้น
เออเดี๋ยวลองตามมาแกมาดูแกมีของดีเยอะนะเนี่ย
ต้นยางนาป่าไผ่กำลังทำเป็นสวนป่า
TypRota
TypRota เมื่อกี้ที่เราไปเห็นของดอยเขาต้นเล็กเองเนาะแต่เนี่ยคือเขาต้นใหญ่มากเลย แล้วเป็นเหมือนต้นกำเนิดเลยอะ original เลยนะคะ ติดแล้วใช่ไหมตรงโน้น
แล้วลูกลูกเขาแก่แล้วพอ
เดินระวังหน่อย
อันนี้มี
แก่เขาจะเริ่มเปลี่ยนสี
มีต้นพันธุ์จำหน่ายหรือยังคะเนี่ยพี่
มีครับ
โอ้
ต้นกล้าต้นละร้อย
ต้นละร้อย
ครับ อันนี้ตอนลูกอ่อนๆมันจะเป็นสีม่วงพอแก่มาเขาจะเป็นสีนี้
แก่อันนี้คือแก่แล้วใช่ไหม
นี่แก่แล้วครับ แก่แล้ว ใกล้จะสุกแล้ว
มันเป็นสีอะไรอะพี่จอย สีเหมือนผู้กำ
เกร เกรไหม สีเกร
สีมันสีมันดำอะ
เนี่ยเนี่ยถ้าสุกจะเป็นอย่างนี้เขาจะสุกแล้ว
อืม
เขาสุกแล้วเนี่ย สุกจะเป็นสีนี้
สุกก็คือออกออกแดงเข้ม
อืม
สีนี้เลย ไม่เข้มฮะ
ไม่เข้มเป็น
อืม
ไม่เข้ม
เกรไหม
ไม่เกรนะพี่จอย มันเป็นน้ำตาลแดงอะสีเลือดนกไหม
เบอร์กาเดีย
อืม
เนี่ยลูกสุกเขา
สีสัน
ต้นนี้ลูกใหญ่ใช่ไหม
อืม
นี่เขาแก่เขาเลยเปลี่ยนสีแบบนี้
อ๋อนี่ลูกใหญ่
ถ้าเป็นช่วง
โอ้แต่นี่ลูกใหญ่มากเฮ้ยนี่ลูกลูกเขาใหญ่อะต้นนี้เนาะอืมแต่แต่ทรงไม่เหมือนกันไหมคะ แต่ละต้นอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
หมายถึงลูกเขานะคะตัวนี้ต้นออกลูกออกจะใหญ่ เนี่ย ใหญ่เลยโอ้โห
ไม้กาบแดงผมก็ปลูกไว้รอบๆไร่เห็นไหมไม้ไผ่กาบแดง
อืม
ไม้ข้าวหลามเขาเรียกไม้ข้าวหลาม
แต่สุดยอดสุดยอด เป็นกาแฟแบบ พันธุ์นี้เราเพิ่งเหมือนตอนแรกคิดว่ามันมีแต่ต้นเล็กเพิ่งเห็นว่ามันอยู่แปลงเกษตรกรเจ้าหนึ่งแต่ทีนี้มาเจอนี่แสดงว่าตรงเนี้ย ต้นกำเนิดเลย
คือมีคนซื้อผมเยอะอยู่ครับทางเชียงใหม่ซื้อไป สองสามร้อยต้นแล้ว
แล้วแล้วเคยลอง cupping หรือยังคะมันเป็นรสชาติยังไงคะ
ก็อร่อยครับ cupping แล้ว
มันจะจุดเด่นของเขาอะค่ะ
จุดจุดเด่นเนี่ย ของเขาอะรสชาติอะ ผมว่ามันมันหอมขึ้นจมูกนะแล้วก็ติดหวานปลายลิ้น
อืม อืม
เข้าใจดี
หอมขึ้นจมูก
ครับ
รสแล้วความขมอะคะ ถ้าเทียบกับ
ความขม
โรบัสต้า
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับโปรไฟล์คั่วเพราะว่า
อืม
cupping อ่ะผมคั่วจะอยู่ระดับ medium
อืม ถ้า medium นี่ก็คือ
มี medium อ่ะมันจะ
ความแน่นของเนื้อสารนะคะ เป็นยังไงคะ
โอ้แน่นครับโรบัสต้าแน่นมาก
อืมหมายถึงอันนี้คือ หมายถึงว่าพันธุ์เนี้ยค่ะ
ใช่แน่น
เนื้อของเนื้อสารแน่น
คือถ้านับเม็ดอาราบิก้าเนี่ยยี่สิบห้าเม็ดเป็นหนึ่งช็อตหรือยี่สิบห้าเม็ดจะได้สิบกรัม
อืม อ่า
ตัวเนี้ยจะอยู่ที่แปด แปดเม็ดโดยประมาณ
แปดเม็ดอ๋อแสดงว่าสารเข้มสารเนื้อ
ครับแปดถึงเก้าเม็ด
คือเนื้อสารเขาแน่น อืมโอเคอืม
ครับเนื้อแน่นมากแน่นมาก
อืม
ให้น้ำหนักคือให้น้ำหนัก
สุดยอด อืม
เรื่องของน้ำหนัก
คือกาแฟหนึ่งแก้วอ่ะใช้อยู่แปดถึงเก้าเม็ด
ปกติใช้อันอื่นสิบไงพี่จ๋อยแสดงว่าอันนี้เนื้อสารเขาแน่นเนื้อสารเขาดี
สิบ สิบถึงยี่สิบเม็ด
แต่แต่ว่าผลผลิตอาจจะไม่ค่อย
ไม่เยอะครับผลผลิตไม่เยอะ
ไม่ยังยังไม่เยอะ มันเพิ่งออกใช่ไหมคะ
คือออกได้สามปีแล้วครับ
อ๋อแต่แต่ผลผลิตเขาไม่ไม่เยอะ
แต่ตรงเนี้ยออกปีแรก
อืม
เพราะต้นใหญ่มันอยู่แปลงใหญ่
อืม
แปลงใหญ่เนี่ยมีต้นแม่ของเขา
แต่เทียบแล้วก็น่าจะผลผลิตไม่เยอะเท่ากับโรบัสต้าไม่พวกนั้นอ๋อโอเค
ไม่เยอะไม่เยอะ แล้วต้นกล้าก็ไม่เยอะ
อ่า
ต้นกล้าเนี่ยจะมีมาปีหนึ่งอ่ะไม่ไม่ถึงร้อยต้น
อืม
ใครซื้อก่อนได้ก่อน
อืม คือของเขาก็มันทำยังยังไม่ได้ mass เยอะนะเพราะนี่เริ่มโอเคสุดยอดมากค่ะเนี่ยชอบชอบใจชอบใจต้นนี้
<chuckles>
<laughs> ชอบใจต้นนี้ชอบใจเม็ดต้นนี้ลูกใหญ่ดีอืมแต่แต่แต่ลูกเขาไม่ไม่ข้อห่างเนาะข้อห่างลูกใหญ่อืม
ลูกใหญ่ใช่ไหม ครับ ข้อห่างจะลูกใหญ่อยู่แล้วกาแฟ
อืมข้อห่างลูกใหญ่
แต่จริงๆอ่ะผมเป็นเป็นโรงคั่วเนาะผมไม่ชอบลูกใหญ่นะ
แต่เพิ่งเคยเห็นเนี่ย อืมชอบลูกเล็กมากกว่า
ผมชอบลูกกลาง
ลูกกลางอ๋อทำไมอ่ะ
ครับ ลูกเล็กเกินไปก็ไม่ดี
ทำไมถึง
คือถ้าใหญ่เกินไปผมว่ารสชาติไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อสู้สู้ลูก
จริงๆอ่ะกาแฟเนี่ย
ลูกแบบเฉลี่ยเฉลี่ยไม่ได้เนาะใช่ไหม
เรียกเรียกว่าใหญ่เนี่ยเป็นภาษาอีกหนึ่งเรียกว่ากาแฟกระเทยมากกว่า
อืมอ๋อ
คือรสชาติมันจะไม่ได้
อ๋อใช่ไหม
มันไม่อร่อย
ต้องเอาแบบ
ถ้ามันใหญ่เกินนะนะแต่ใหญ่ประมาณเนี้ยถือว่าได้อยู่
อืม ได้อยู่สวยดีโอเคทริป
จริงๆอ่ะผมชอบอยู่ไซส์สิบสี่สิบห้า
TypRota อืม
สิบสี่สิบห้าอร่อย
อืม
บางคนบอกสิบเจ็ดสิบเก้า ยี่สิบโอ้ยไม่เอาใหญ่ไป
<chuckles>